สิ่งที่ผู้ผลิตไม่อยากให้คุณรู้
เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดู อย่างแรกเลยให้ดูสีของผงกล้วยก่อน เห็น ผงกล้วยปกติจะใช้ 2 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเรามาวัดปริมาณกัน ของผงกล้วยดิบ DPASANAA จะใช้ 2 ช้อนชา 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 เดี๋ยวมาเทียบสีให้ดูนะ จะใช้เป็น 2 ช้อนชาเหมือนกัน